สวัสดีค่ะ เนี่ยตามดานสดับท่านผู้ติดตามกรรมวิธีรายการ เรื่องเล่าข่าวกัมพูชาออนไลน์ทำนองเจิงหรือหัวเรื่องวันนี้คือ อิสระชนไฮโซแคนโบเดีย ในคลิปที่ผ่านมาเพื่อนๆคงได้รู้จักกับฮุนจันทาไปแล้วใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นเบอร์หนึ่งของแอดเอง แต่ว่าฮุนจันทาไม่ได้เป็นอิสระชนนะคะ อิสระชนในความหมายของกัมพูชาคือนักการเมืองค่ะ ทำไมกัมพูชาถึงเรียกอิสระชนว่านักการเมืองนะคะ วันหลังเราจะมาคุยกันใหม่ในหัวข้อนี้ แต่สำหรับวันนี้ที่แอดพามาพบกับนาย Sam Rainsy ซึ่งเป็นเบอร์แรกของแอดนั้น มันมีเหตุของที่มา คือจะเล่าให้ฟังว่า Sam Rainsy นั้นรวยมากนะคะ ตอนที่เขาเข้ามาเล่นการเมืองในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เขาเป็นมหาเศรษฐีอยู่ในฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็เป็นลูกเขยเบอร์หนึ่งของพลเอกยึกจูล่งซูมูลา ซึ่งภรรยาของเขาคือนางจูล่งซูมาลาเนี่ย ก็เป็นธนวานิชหรือว่าเป็นนายแบงค์ที่ดังมากเช่นกัน ทั้งสองคนเปรียบเสมือนไฮโซฝรั่งเศสที่จับพลัดจับผลูมาเล่นการเมืองในกัมพูชา จริงๆแล้วไม่มีอะไรบังเอิญในการเมืองเขมรนะคะ เพราะว่าในเมื่อมาดามจูล่งซูมาลาเป็นลูกสาวของพลเอกยึกจูล่ง และจูล่งก็เป็นมือขวาของพระบาทสมเด็จสีหนุ ขณะนั้นซึ่งยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะคะ ก็คือเป็นเจ้าสีหนุที่ลี้ภัยการเมืองยาวนาน ในความที่เป็นลูกเขยของนักการเมืองในอดีต ก็จำเป็นที่จะต้องมาสืบสานต่อการเมืองเพื่อวงตระกูล ตัว Sam Rainsy เองก็คือมีบิดาเป็นนักการเมืองเก่า คือนายซัมซารี ซึ่งสาบสูญหายไปในระบอบสีหนุ และเป็นที่เชื่อว่าสีหนุนั่นเองที่อยู่เบื้องหลัง อย่างไรก็ตามเมื่อ Sam Rainsy ทะเลอทะล่าเข้ามาในดงอิสระชนเขมรในยุค เก้าสิบ หรือ หนึ่งเก้าเก้าสาม นั้น เขาไม่ค่อยได้รับการต้อนรับที่ดีนักจากฟุนซิมเพก อีกพ่อตาที่เป็นนายทุนกระเป๋าหนักก็ไม่ได้กลับมาทำหน้าที่การเมืองเนื่องจากเจ็บป่วยและเสียชีวิตต่อมา คือจริงๆแล้ว Sam Rainsy เนี่ยเป็นไฮโซตัวจริงที่มาจากฝรั่งเศสเลยนะคะ หลายคนเพิ่งจะมองและจับตาไปที่นโรดมจักรวุฒิหม่อมเจ้าโอรสของสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ใช่ไหมคะ แต่ Sam Rainsy เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองของวงการเมืองเขมร เขามีภาพลักษณ์ที่จับใจและเป็นที่เชื่อมั่นในชนชั้นกรรมาชีพ ซึ่งขณะนั้นเพิ่งจะก่อตั้งสหภาพแรงงานในกัมพูชาได้ไม่นาน ด้วยเหตุนี้ Sam Rainsy จึงเป็นเหมือนแกะดำในดงอิสระชนการเมืองกัมพูชา ทั้งฝ่ายสังคมนิยมคอมมิวนิสต์โดยพรรค ซี พี พี และฝ่ายทุนนิยมใหม่อย่างฟุนซิมเปก พรรคที่พ่อตาของเขาร่วมก่อตั้ง แต่ในที่สุดราวปลายปี หนึ่งเก้าเก้าหก Sam Rainsy และภรรยาก็ออกไปตั้งพรรคใหม่ชื่อว่าพรรคชาติเขมร ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปพระบาทชัยวรมันที่เจ็ด แต่เพียงไม่นาน ราวเดือนมีนาคมในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ขณะปราศัยอยู่หน้ารัฐสภาเยื้องพระราชวังไปไม่ไกล ก็เกิดมีผู้ไม่ทราบฝ่ายปาระเบิดเข้าไปในฝูงชนถึงสามครั้ง ฝูงชนกรีดร้องด้วยความตกใจ ที่มีผู้คนล้มตายและบาดเจ็บจำนวนมาก Sam Rainsy รอดมาได้แต่เขาก็บาดเจ็บเช่นกัน มันเป็นบทเรียนของอิสระชนอย่าง Sam Rainsy ซึ่งเคยเจอวิกฤตนี้มาแล้วตอนที่พ่อของเขาเดินทางไปเสียมเรียบแล้วสาบสูญหายตัวไป มารดาของเขาเองก็ถูกบีบคั้นจนต้องลี้ภัย การเป็นอิสระชนกัมพูชาจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็ได้เรียนรู้มันด้วยตัวเอง เรื่องราวบนเส้นทางการเมืองของ Sam Rainsy และภรรยาดูจะไม่จบแค่นี้ จากอดีตนักวาณิชธนกิจกัมมาจลผู้มีชื่อเสียงในทศวรรษ แปดสิบ ของฝรั่งเศสและเป็นดาวรุ่งจนขึ้นปกแมกกาซีนด้านการเงินการธนาคาร บัดนี้ Sam Rainsy และภรรยา ซึ่งเคยได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองผู้ว่าแบงก์ชาติ และนั่นคือช่วงเวลาอันน้อยนิดมากที่ Sam Rainsy ซูมาลานมีโอกาส บนเส้นทางการเมืองที่ราวกับจะลิขิตให้ Sam Rainsy และภรรยากลายเป็นผู้นำฝ่ายค้าน และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่นอกประเทศกัมพูชา ในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีที่ยังดูอ่อนเยาว์กว่านักอิสระชนซึ่งครองอำนาจเวลานี้ ชีวิต Sam Rainsy ในต่างแดนจึงช่างแตกต่างอย่างสุดขั้วเมื่อเทียบกับกัมพูชา และจริงหรือไม่ที่เขาถูกปรามาสว่าเป็นแกะดำของวงการเมืองเขมรไม่ต่างจากบิดานายซอมซารี หรือนี่คือวิถีการเมืองเขมร ค่ะ แล้วกลับมาพบกับเราใหม่ในวิถีไฮโซกัมพูชา ออกคุณจำเลียเปลีย